ยืนเมื่อไหร่ล่ะนี่
ก็มัน
ไม่ไงเนี่ย
ลากไอ้ตัวไม่
เอานะครับวันนี้เป็นวิชาพละศึกษานะครับ แชร์บอลนะครับอ่าวันนี้นะครับ นักเรียนสนุกมากเลย นะครับโอ้โหนะครับเอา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 สู
โอ้ย
ล้อเล่นน่ะ
อ่าโรงเรียนเล็กในป่าใหญ่นะครับ มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ โรงเรียนเล็กในป่าใหญ่
หัวเราะไหมคะ ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้น
ความสนุกของเด็กๆบพส เอาเอาเอา อ่าวันนี้เป็นวิชาพละศึกษาแชร์บอล วันนี้อากาศร้อนมาก นะครับ แดดร้อนมากนะครับ แต่ก็อยากจะเล่น
แดดเมืองไทย
เล่นมากนะครับ อ่าความสนุกเด็กๆนะครับ เชอรี่
ไหมครูคะครูครูใช่เหรอดูแดดเมืองไทย
เก่งนี่เอฟ